เต็มแล้ว เขาไม่ขาย
จ่าอาร์ตจ่าเอ็มก็มาแล้วนะคะ FC
เต็มเลยก็บอกเขาไม่ขาย
มาแล้วมาแล้วจ่าอาร์ตจ่าเอ็ม นี่ค่ะ จ่าอาร์ตจ่าเอ็มก็มานะคะนี่ ก็จัดที่นอนนะคะ กางโต๊ะกางเต็นท์ให้นะคะ ลุงก็นะคะ ช่วยกันกางเต็นท์เนาะ
ไม่ได้ทิ้งเราไปนอนที่ไหนนะคะ เรียกว่ารวมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนาะแม่บุญถิน
โอ้ใช่
ค่ำไหนนอนนั่น นะคุณลุงก็นอนวัดนะ
ลุงก็นอน
อุ้ยนี่เต็นท์ใคร เต็นท์ใครนี่
เต็นท์ใคร
เต็นท์ใคร
สามสาว
สามสาวสามสาว
สามใบเท้า
โอ้สามใบเท้าใหญ่มากเลย
ไม่มี
โอ้โหนอนได้เนาะสามคน
แล้วย่าสามคนนี้มีใคร ลงสีไหม มีใครลงสีไหม
ไม่มี
โอ้ดีดีดี
สบายเนาะ
นี่มันตรงไหนวะนี่ของแถมมาเหรอ
แล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ
เดี๋ยวคืนนี้จะได้รู้ว่าใครเป็นใคร
ใช่เนาะ
เดี๋ยวคืนนี้จะได้รู้
ว่ามันเป็นอะไร
เนี่ยทุกคนก็เริ่มเต็นท์กันแล้วนะคะ
นี่นะคะจ่าอาร์ตจ่าเอ็มนะคะก็นี่ค่ะลุงพลนะคะก็กางเต็นท์แล้ว
โอ้จะอาร์ตจะเอ็มก็เพิ่งมาถึงนะ
นั่งทุกท่านสุดยอดเลยครับผม
สุดยอดมากเลยนะคะสองคนก็มาถึง
เดี๋ยว
โอ้อยากมาใจจะขาด มาใจจะขาดเลย
โอ้ย
ดูคลิปช่องเลยดูคลิป
โอ้ย
สุดยอดแล้วทุกท่าน
นี่ จ่าอาร์ตจ่าเอ็มก็เนาะ
สาธุบุญนะครับ
สุดยอดนะคะมาแล้วนะคะวันนี้ ให้กำลังใจนะคะลุงพลป้าแตนนะคะตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะคะเราก็นะคะ
คอส
ถึงจุดหมาย
ดูอยู่ แต่มันนุ่ม
นะคะ
เป็นน้ำไงเดินแล้วเหงื่อมันออกเท้า
ก็นี่ ดำแล้วก็ดำอันนี้มันพองข้างล่างวันแรกอ่ะ วันที่สองขึ้นข้างบน
เอานอกก็ได้เป็นสามคน
เนี่ยที่สองขึ้นข้างบนมันแตก นี่ไงเดียวนี่เนี่ย
ใส่
ลาม
เป็นของอาชีพ
ไม่กล้าจอด
อะไรด้วยอยากนั่งด้วยเนาะ มานั่งด้วย
ของพี่แอนกับ นู่นน่ะของพี่แอน ของพี่แอนกับ
เล็บหลุดเล็บหลุด
ป้าบุญหินน่ะ
แต่ละคนนะครับ
ป้าบุญหินแตกยังอ่ะ
สุดยอดทุกคนเลย
แตกแล้ว
รับเลย
แต่ยังไม่แตกหมด
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
เออ
นะคะขอบคุณนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะเนาะคุณลุงก็
คุณลุงนี่สุดยอด
อะไรครับผมว่าจะมาเดินด้วย
ไม่ยอมแพ้นะคะ
เสียดาย
จริงลุงผมตั้งใจมากนะ
ก็เดิน2 อาทิตย์อยู่ได้เดินแน่ๆลุงได้เดินแน่ๆเลยถ้าเดิน2 อาทิตย์เนี่ย
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็เดินรอบนี้3 รอบมา
ก็ดีใจนะคะที่นะคะ พวกเราทุกคนก็มาถึงฝั่งฝันเรียบร้อยแล้วนะ
ลุงในนั้นมียาไหม มียาคลายกล้ามเนื้อบอก
หมดเกินนะครับ
มีไหม
หมดเกินไปขึ้นรถ
อยู่หลังรถชิดไงคะยาคลายกล้ามเนื้อ
ฮะ ยังไม่มียาเลยเนี่ย
จะวิ่งไปกลับครับจะวิ่งไปเลย
ผมก็ทายาครับ
มันตึงเลย
กินข้าวตั้งนานแล้วยังไม่ได้กินยาเลยเนาะ
มานั่งเดี๋ยวเขาไปหายามา
นี่จ่าสองจ่า
ฮะ
ยาอยู่
กินข้าว
อันนี้
ไหนเนาะ
ปวด
เออนั่นน่ะ
FC เพิ่นฝากมา
เท้าหนีบ เท้าหนีบเลยปวด
นี่ตรงนี้เลย
โอ้ยมีพลาสเตอร์ด้วย
อืม
เดี๋ยว
เอ็มกินข้าวยัง
พรุ่งนี้จะได้พันพลาสเตอร์
แต่ตรงนี้น่าจะคลายแล้ว
ไม่งั้นเดินไม่ได้แน่เลย
โอ้กับข้าวเยอะแยะเลย
เนาะก็ค่อยจะเบาลงนะ
ล้างด้วยน้ำเกลือ
กับข้าวเยอะแยะ
โอ้
ขี่รถผ่าตลาดมาเลยเราไม่ได้กระแทก
แล้วก็
มา
กับข้าวอยู่ทางโน้นเยอะแยะเลย
ขี่นะผ่าตลาดมาเลย
ค่ะ
น้ำเย็น
คนมือแบกรถ
เอ็ม
อ๋อ24 ชั่วโมง
หลบให้
กับข้าวมีเด้อไม่ต้องไปซื้อข้าวมีเยอะ
นวดด้วยอันนี้ค่ะ
2-3 วันที่ผ่านมาเรา
เลย
Counterpain Cool นวด
ใช้น้ำยา
เออ
ค่ะ แล้วก็
น้ำแข็ง
อะไรที่เป็นแผลล้างเสร็จแล้วก็
น้ำแข็ง
วันนี้มันเป็นยา
ติดด้วยพลา
แช่หลังแล้ว
เย็น
สเตอร์ค่ะ
เท้าจุ่ม
เออ
แล้วก็ถ้า
ยาเย็น
น่าจะ
ยานวดเย็น
แก้อักเสบคือทาแล้วก็ใส่ถุงเท้าเลย
โอ้
แบบพรุ่งนี้ก็เดินได้
โอ้สุดยอดสุดยอดมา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 
เนี่ย
แป้ง
เดี๋ยวเราจะมาใส่ยากันแล้วนะ
เนี่ย
FC
FC เพื่อนแนะนำมา
เออเออ
อัน
นะไป
เคล็ดขัดยอก
เอาไปตรงนู้น
อ่ะนี่ไงนี่ไง
แล้วก็ พรุ่งนี้ก็หาย
ยาประมาณนี้นะ
นี่ไง
200
เอาไป
นี่ไง
โลก็
ตรงนี้
มาเธอมาอีก
เออ
หาย
เธอมาอีก
โอ้กล้องอยู่ไกลเหลือเกิน
นะคะ แผนกยาเนาะโอ
นี่นะคะ
นะ FC
้นี่นะคะ
เราจะนวดด้วยนะคะ Counterpain Cool นะ
เดินกับวิ่งเนี่ย
อันดับ
คะ
ต่างกันยังไง
แรกทำอะไรก่อน
ล้างค่ะ
ล้างก่อนใช่ไหม
เช็ดค่ะสำลีแล้วก็อันนี้คือน้ำ
เอออ่ะ
เดินถึงวันไอ้วิ่งถึงไว
เกลือนะคะคือ เป็นอะไรที่มันสะอาดแล้วนะคะ
เพราะเราเป็นแผลไง
เวลาเราล้าง
แต่เดิน
มันจะโอเคนะคะ
คนแล้วก็
แล้วเราไม่ลงไปล้างตรงนู้นบอกมันจะถูก
อุ่นใจ
อ๋อไม่ใช่คือจุ่มสำลีแล้วก็เช็ด
เราเอาสำลีจุ่ม
แพงมาเลย
นะนะ
อย่าไม่ใช่ล้างแบบเหมือน
เดินไปเรื่อยๆแต่มันนาน
นั้นไม่ใช่
เขาเรียกว่าล้าง
มัน
แต่ว่าอันนี้ค่ะ
มาแม่บุญทินมา
ล้างโอเค
จะทำแผลกันนะคะ FC
เอสชัยทำให้วันนั้นโอ้โหทั้งล้างทั้งทาแบบราดเลยเนี่ย
อ้าวอันนี้ถูกไหมนี่ต้องหาอะไรตัดก่อนบอก
เพราะว่ามันเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง
ฮะเป็น
ต้องมีอะไรตัดใช่ไหมคะ
ไว้
เบนก็ลืมแล้ว
เออ
เอาใหม่เดี๋ยวไปตัด
นี่นะคะ ของแม่บุญถินยังมีอยู่นะคะนี่
ต้องมีอะไรตัดก่อน
เป็นยา
<laughs> ดูแล้วมันไม่น่าดูเลยเนาะ
เดี๋ยวเราจะมาทา อาร์ต
เป็นมากเลย
เอากล้องกระเถิบมาหน่อย
เป็นหมด
มันไกลไป
เป็นยาแก้ปวดนะครับ แล้วก็คลายกล้ามเนื้อนะครับ
เออพอดีกำลังจะ ทายากัน
เข่า
ขอบคุณครับ
ใช่
นี่ค่ะ
เล็บหลุดไหม
ก็จะมาทา
เล็บก็หลุดนี่ไม่ยังไม่หลุดแต่มันปวด
ยาให้กับแม่บุญถินนะ FC
นี่นะคะ ของแอนนี่ของแอนก็ไม่ธรรมดา
แอนเท้าแตกเหรอ
แตกฉีกเล็บหลุด
นี่นะคะ ของแอน
เล็บหลุดสาหัสสกันมากเลย
อันนี้แตกแล้ว
นี่ของแม่บุญถินน่ะจะเป็นแบบนี้ยังไม่ได้ออกหมดนี่ ยังยุบยุบยับยับอยู่
ไม่ แม่บุญถินไม่เยอะของแอนเยอะ
ไวมาก
แบบนี้ต้อง
เยอะนี่ อันนี้นี่
เนี่ยคิดว่าวันศุกร์จะอยู่
เอาเท้าไปจุ่มกับน้ำเกลือ
นี่
แถว
ไม่
ใต้ลุงพันธุ์
นี่นี่นี่
วางแผนกันไว้ที่
นี่
ว่าจะทำแบบนั้นแหละวันนั้นนะเขาทำให้ก็สบายอยู่ดิ
ผมว่าจะมาเดินต่อวันนี้
เขียนหมดเลยอะไร
เรือล้าง
อันนี้น้ำเกลือ
น่าจะเอาไปล้างตรงนู้นก่อน
นี่ค่ะ จุ่ม กับสำลีแล้วก็เช็ด
นะคะ FC นี่ให้แอนทำก่อน
แรงๆเลยแรงๆเลยแอน
ใส่เยอะๆพี่เปียกๆเลย
ใส่เยอะๆมีชีพ
ของป้าไทยบ้านเอาออกมาดูสิ
ใส่ปฐมพยาบาล
นี่นะคะ ให้แอนก่อนเนาะ
เอาเลย
ดูหน้าดูหน้า
นายแม่พี่ถามอะไรค่อยนะ
นี่นะคะดูหน้าดูหน้า
สบู่ ได้
ดูหน้านะคะ
กลัวมันแสบ
มันแสบเลยบ่
แสบค่ะไม่เป็นไรค่ะสะอาด
โอ้
อะไร
แสบ เอาแม่ออฟมาแล้วแม่ออฟ ถ้าแม่ออฟอยู่ในปฐมพยาบาลแล้วดีแล้วนี่มัน รออยู่เลยไม่ได้แช่น้ำแข็งเลย
มาถึงเมื่อ
ทุกวันไม่ได้แช่เลย มันก็เลยบวมเป่งเลยนี่
คลายเส้น
อย่า
โอเค
สวัสดีค่ะ
เรามีข้าวมาเยอะ เป็นยังไงบ้างสาว สภาพอย่างนั้น
มันก็เป็นสภาพแบบนี้แหละนี่มันพองหมดเลยนี่
มันลอกเลยเนาะ
ลอกหมดเลยนี่ ก็เลย
มาครับยูทูบเบอร์แจกมา
กินไหมเขาบอกยาคลายเส้น
แจกแจกแจก
คลายเส้นได้นี่ก็
พอแจกยังก่อน
กินแล้วมันจะไม่เมื่อยบ่
คลายเส้นเหมือนกัน
บอสเอาอะไรมาแจก
มาเร็ว
ได้สบู่ด้วย
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ใครจะเอามาครับ
อะไรเนาะ
น้ำมันตากิเลน
น้ำมันอะไรเนาะ
น้ำมันชา
กิเลน
นี่นะคะบอสจะเอาน้ำมันนะ
อ่ะ ไอเมียไหมมาเอาเร็ว
ค่ะ
เอาเปล่าไม่เอามาเอาเปล่า
โอ้
เอามาก่อนได้ก่อนนะครับ
รองเท้า
มาเอาเร็ว
ขอบคุณค่ะบอส
แม่ยาฉีไม่เอาเอาหมูหกคลิปเอา
ขอบคุณค่ะ
เขาไม่อยากได้ขอบคุณค่ะ
ไม่ด่ามาพี่แอนอ่ะ
นี่นะคะบอสก็
บอสแจกอย่างเดียว
อยากให้เส้นได้จะบอกเขากินแน่
อยู่นี่ยาคลายเส้นแล้ว
นี่เด้นี่เด้นี่
ยาคลายเส้นได้อยู่
ได้กินยา
เอาไหมจ๊ะ
มีหน้าแล้วเขา
นี่นะคะบอสนาทีก็นะคะแจกกันทุกคน
แกน่ะแกสุดยอดเลย
ได้บุญได้กุศ
เอาเลยสองอันเร็ว
ล
เบนเอาไหม
น้ำตาไหลเลย FC
ป้าไทยบ้านป้าไทยบ้าน
อ่ะ เอาจะมาได้ยังได้แล้ว
บอก
เอาให้ไอ้เบน หนึ่งอันหนึ่งต่ออ่ะ
เบน
แอดเวนก็ดูแล
เหลือ
แม่พีได้หรอบอก
สาวๆค่ะเขาอยู่ เดี๋ยวนะ
นี่นะคะ
ทา
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ใช่แบบเราทาอะไรให้เต็มที่สะอาดเรียบร้อยแล้ว
ใครอยากกินยาคลายเส้นไม่เอานะยาคลายเส้น
โรยเลยพี่
ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียง
โรยยาคลายเส้น
มา
เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า
เอา
มันจะซึมใส่ถุงเท้าไปไง
ค่ะสวัสดีค่ะนี่เราก็
เออ